วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ตลาดนัดเลียบด่วนเอกมัยรามอินทรานะคะสวรรค์เลยอะแขนไปถึงศอกเลยอะโอ้ยอดเจอเลย
ไม่ได้เจอตัวจริงนะก็ได้เจอใน
เจอผ่านจอฉ่ำมากไข่โคตรดี ละมุนมาก
ยอดแล้ว
เดี๋ยวถามจริงนี่ไข่ มันคืออะไรอะ สวัสดีค่ะทุกคนกัสจัง จีร่าเองนะคะ ตอนนี้นะคะกัสจังอยู่กับมามี่กบค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ตลาดนัดเลียบด่วนเอกมัยรามอินทรานะคะ ซึ่งเป็นสวรรค์ของการกินเลยทุกคนที่นี่นะคะ นอกจากจะแบบมีร้านช้อปปิ้งเยอะแยะมากมาย มีร้านทำผมทำเล็บอะไรเงี้ยเป็นแถบเลยนะคะ คืออยู่ติดริมถนนแบบนี้เลยนะคะ ก็ยังจะมีร้านของกินเยอะแยะมากมายอ้าวตากล้องมาแล้ว สวัสดีครับอ่ะ
นัดกี่โมงครับนัดกี่โมง
วันนี้ นัด5 โมง ตอนนี้4 โมงครึ่งมาไวกว่าครึ่งชั่วโมง
ตอนนั้น5 โมง
เอาแล้วนี่กี่โมง เอ้า
5:45
เราไปต่างประเทศมาเราลืมปรับเวลากลับมาไง
หักเงินเดือนแล้วครับมีหักเงินเดือน
ไม่มี โอเคทุกคนก่อนที่เราจะมาตะลุยกินกันนะคะ เดี๋ยวขอเกริ่นก่อนว่าตอนนี้เราอยู่ตรงทางเข้าของตลาดนัดเลียบด่วนใช่ไหมแล้วร้านที่เราอยากมาก็คือร้านที่กำลังเป็นกระแสในตอนนี้นะคะ นั่นก็คือร้านปลาหมึกของพี่เก่งลายพรางนั่นเองค่ะ ซึ่งจะบอกว่าคือตรงทางเข้าตรงนี้ปุ๊บเราเจอเลยอะร้านพี่เก่งอยู่ตรงนี้ค่ะสำหรับใครที่แบบจะตามหาว่าร้านอยู่ตรงไหนนะก็คือทางเข้าจ้าทางเข้ารถนะจ๊ะแล้วก็ตู้ ATM นะคะแล้วร้านพี่เก่งก็จะตั้งอยู่เลยนะคะต้องบอกว่าปลาหมึกเนี่ยเป็นของโปรดของมามิกบเลย
ใช่
เพราะว่าเคยมีการพบแพทย์แล้วเนื่องจากอะไรคะ
คอเลสเตอรอลขึ้นสูง
เพราะกินปลาหมึกเยอะเกินไป
ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่นะก็ยังกิน
นะ จริงเหรอแต่ว่าไม่ได้บ่อยขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นวันนี้อนุญาตเพราะว่าหลังๆก็ไม่ได้กินเยอะขนาดนั้นแล้วเนาะ
แอบกินนะวะ
แอบกินนะวะ
จริงเหรองั้นวันนี้ไม่ให้กินนะงั้นน่ะ
อะไรนะไม่ได้ไม่ได้
งั้นวันนี้ไม่ให้กินเดี๋ยวคอเลสเตอรอลสูงทำยังไงคุณผู้ชมก็เป็นห่วงใช่ไหมคะทุกคนให้ไหม
นิดนึง
โอเคให้นิดเดียวนะแอบกินนะเพิ่งรู้นะเนี่ย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มที่ร้านแรกเลยนะคะกับร้านปลาหมึกของพี่เก่งลายพรางค่ะเขาบอกว่าร้านนี้เขาบอกว่าปลาหมึกของเขานะคะมีไข่ทุกตัวและน้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดมากจะเด็ดขนาดไหนป้าเดินไปด้วยกันเลยไป ถึงแล้วค่ะหมึกย่างลายพรางพี่เก่งเข้าวันไหนคะ
เข้าวันนี้ครับ
เข้าวันนี้เหรอ5 ทุ่มโอ้โหเรามา5 โมงเขาเข้า5 ทุ่มนะคะเดี๋ยวนะเมนูคือมีอะไรบ้างคะพี่ หมึกไข่อย่างเดียวคือขายเป็นตัวหรือเป็นกล่องหรือไงอ๋อ
120 บาท
อยากเห็นตัวมันอะตัวมันอยู่ไหนขอเข้าไปดูได้ไหมคะ ปะนี่อ๋อก็คือเขาจะ ตรงข้างหลังตัวเลยนะคะเดี๋ยวดู skill การย่างของเขาด้วยนะเพราะว่าคือจากที่ดูรีวิวมาเห็นพี่อีทมาล่าสุดพี่อีทบอกว่าหมึกแบบฉ่ำมากน้ำจิ้มคือเด็ดเดี๋ยวเราดูว่าของเราจะฉ่ำไหม โอ้โหทุกคนเราสั่งไป4ไม้แต่ว่าตอนนี้เขาย่างหลายไม้นะคะก็คือย่างรอเลยใช่ไหมคะ ลูกค้าจะปกติแบบเริ่มทยอยกันมาแบบกี่โมง5 โมงก็คือเริ่มมาแล้วนะคะอ๋อนี่ทุกคน อาณาจักรปึ๊กเหมือนสวรรค์เลยอะดูแขนไปถึงศอกเลยอะถึงไม่รวมหนวดนะเนี่ยอันนี้คือหมึกไข่แต่ว่าเป็นหมึกตัวผู้ถูกไหม
ใช่
เพราะว่า
เขามีหนวดทุกตัว
<laughs> อุตส่าห์จะเล่นมุกแล้วก็โดนเล่นกลับแล้วงง
โจรู้ทัน รู้ทัน
เล่นไปเล่นมาอันนี้คือนึกว่าเรื่องจริงนะเนี่ยเมื่อกี้คือกะจะแกล้งแล้วก็โอ๊ยตายแล้วอดเลยเรา สวัสดีค่ะกัสจังค่ะ
ไม่
โอ๊ยอดเจอเลย
ได้เจอตัวจริงนะก็ได้เจอใน
เจอผ่านจอ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเผื่อ5 ทุ่มแวะมาใหม่ ขอบคุณค่ะ ได้แล้วค่ะเผ็ดมากเขาบอกว่า <laughs> เพราะฉะนั้นเราต้องไปหาร้านน้ำไว้ก่อนนะร้านน้ำอยู่ข้างๆเตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยมาดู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 ทุกคนฉ่ำมาก อุ้ยดูไข่ เนี่ยไข่มันดูไม่แห้งนะน่าจะอร่อยมากอ่ะ โอ้
รสชาติ
ไข่เข้าปากปุ๊บอะหนูยังไม่โฟกัสน้ำจิ้มเลย ไข่โคตรดี ละมุนมากเนี่ยมีไข่
โอ้
ไม่ทันเหรอ
มีไวเลย
รีบอยากจริงเห็นไหมสดมาก
ไม่รอเลย
มา น้ำจิ้มสุดยอดเลย
อุ้ยเดี๋ยวถามจริงนี่ไข่
ไข่ฮะ
โอ้ my gosh โอ้ my gosh จ้วงไม่หยุดค่ะเป็นร้านหมึกย่างที่อร่อยมาก มาเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันต่อค่ะอร่อยจริง ตรงมาเรื่อยๆนะคะแถบนี้ก็จะเป็นอาหารหมดเลยค่ะใครอยากกินส้มตำเอ่ยแม้กระทั่งยันแบบอาหารเวียดนามพวกก๋วยจั๊บยวนอะไรเงี้ยก็คือมีอาหารหลากหลายสัญชาติมากนะคะตรงนู้นก็จะเป็นโซนช้อปปิ้งทุกคนนี่พวกเคสโทรศัพท์แล้วก็เสื้อผ้าแถวเนี้ยจะเยอะมากนะคะเอาน้ำปั่นหน่อยดีกว่ามา
เอายาคูปิโป้ค่ะ เอาหวานน้อย ค่ะ เท่าไหร่คะ50 บาท
ใครเอาอะไรบ้างไม่รู้รู้แต่ว่าคนนี้จ้วงไม่หยุดเลย กินจริงเห็นไหม
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
จอยมาก <laughs> นี่เรายังเหลือไข่อยู่นะคะดูไข่อ้วนบักเลยขอชุบน้ำจิ้ม เยอะนะ นี่คือ2ไม้ไข่เยอะมากหมึกก็เยอะมากยังเหลืออีกเยอะคือไข่ก็ยังเหลือ
อันนี้เราเปลี่ยนแผนแล้วใช่ไหมจากไปกินตลาด
กินแมวไม่ใช่ ตะลุยกินก่อน ไปก่อนนะไปทำภารกิจก่อน นี่ทุกคนในนี้นะคะเป็นเวิร์กอาหารเลยค่ะอันนี้เป็นร้านมันจริงเป็นจังมากเลยนะก็คือแบบร้านนั่งกินเลยอะเยอะมากนี่มีซอยนี้ค่ะนี่เขากำลังจะขยับขยายแน่เลยตรงนี้คือก่อสร้างอยู่นะคะเขากำลังจะทำอาณาจักรอาหาร เฮ้ย มีอย่างนี้ด้วยอ่ะปากหม้ออยากลอง ปะ
ข้าวเกรียบปากหม้อ
ลอ งนั่ง อ๋อเขาจะมีเขียนบอกแบบไส้หน่อไม้ไส้อะไรอย่างเงี้ย บางอันไม่มีบอกอาจจะไม่รู้นะคะมีไส้ปูอัดด้วยอ่ะนี่มีไส้กุ้ยช่ายก็ตังก็ชอบ ไส้หวานๆคือแบบทำให้น้ำซุปอร่อยมากมันคือไส้อะไรไม่รู้อ่ะ อันนี้ปะ ค่ะอะไรอ่ะชัยเปิงหวาน น่าจะใช่ถ้ามันเขียนว่าหวานหน้าตาใช่เลยแต่ว่ามันคืออะไรอ่ะใครรู้บอกหน่อยสิชัยเปิงเหรออ่านไม่ออกคือลอกหมดแล้วอันนี้แหละตัวอร่อยของน้ำซุปก็ต้องชอบมากอย่างนี้เดี๋ยวเราดูราคากันนิดนึงอ๋อเขาจะมีสีจานนะคะอย่างจานที่อาจารย์หยิบมาเนี่ยจะเป็นจานสีชมพูอยู่ที่7บาทนะคะถ้าจานฟ้าอยู่12บาทแล้วก็จานขาวนะคะจะอยู่ที่15บาทจานขาวส่วนมากก็จะเป็นพวกซีฟู้ดนะคะกุ้งหอยปูอัดปูหมูยอหมูสับอย่างนี้เป็นต้นค่ะ เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มบรรเลงนะคะมีเกี๊ยวแล้วก็เล้งใหญ่มาก ปะเอกเลยค่ะ กุ้ง15บาทได้เป็นแบบตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไป วิชาย นี่แหละใช้โป๊ะหวานเนี่ยตัวอร่อยเลยค่ะทำให้น้ำซุปกลมกล่อม อันดับแรกเดี๋ยวเรามาชิมน้ำซุปเปล่าๆกันก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ ว้าวซุปหวานมากอุ้ยร้านนี้เขาแปลกมากมันคืออะไรอ่ะเหมือนน้ำจิ้มกุ้ยช่ายเลยอ่ะ เออซีอิ๊วกุ้ยช่ายเนี่ย งั้นงี้ถ้าเกิดว่าเราหยิบไอตัวปากหม้อกุ้ยช่ายอย่างเดียวเราก็ราดอันนี้กินได้เลยนะคือหมายถึงว่าไม่ต้องกินในน้ำซุปอ่ะก็กินเป็นกุ้ยช่ายเลยไงราดน้ำจิ้มใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ครับ
เออน้ำส้มกับพริกเนี่ยคือทำให้อร่อยจริงๆความหวานมันมีอยู่แล้วตอนนี้ร้านเขาใหญ่มากเลยนะทุกคนมันยาวไปถึงตรงนู้นเลยเราเพิ่งเห็น
อย่างนี้พริก มา
สายพานคือครึ่งหนึ่งตรงนี้
แต่โปยังไม่ใส่น้ำซุป นะลองมา อร่อยเนาะ
ลุงเราลองกุ้ยช่ายคนละอันไหมราดน้ำจิ้มเขาดู
นะ
ขอหาทำหน่อย เพราะว่าแป้งมันจะบางกว่ากุ้ยช่ายปกติเป็นแป้งปากหม้อใช่ไหมล่ะ ใช่เลยน้ำจิ้มกุ้ยช่ายแต่ว่าเค็มกว่านิดนึงอ่ะ
ครับ
ไม่หวานปกติมันจะหวานเจี๊ยบใช่ไหมล่ะ โอเคเลยนะคะปากหม้อแป้งเขา ไม่หนามากน้ำซุปเขาอร่อยหวานนะคะกลมกล่อมแล้วก็ปรุงตามใจฉันเองได้เลย ส่วนเล้งเนื้อเยอะมาก ตอนนี้เราก็จะมาปิดท้ายที่ร้านหมึกช็อตเลียบด่วนนะคะก็คือจะมากินอูนิเป็นตัวๆค่ะทุกคนอันนี้จะเป็นอูนิไทยนะคะตัวละ150 บาทเดี๋ยวขอจัด2ตัวล้างปากปิดท้ายค่ะขอ2ตัวค่ะ อันนี้นะคะคืออูนิ2ตัวตอนแรกอะเราเข้าใจกันว่าแบบเหมือนอูนิตัวหนึ่งอะมันน่าจะแบบเป็นแบบลูกบอลแล้วเป็นแบบ360องศาใช่ไหมแต่ไม่จากเมื่อกี้ที่เราเห็นผ่านะมันมีฝั่งเดียว อันนี้ก็คือ2ตัวแล้วนะคะไม่ใช่ตัวเดียวหั่นครึ่งไม่ใช่คือยังไงก็ต้องบอกว่าไทยอะก็สู้ญี่ปุ่นได้อยู่แล้วนะเรื่องความสดอะไรเงี้ยเรื่องของน้ำทะเลของอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยมันแต่ว่าเนื้อแน่น ปกติกินบางที่มันจะแบบ เหลวมันจะเป็นน้ำๆอันนี้ยังมีความแบบ หนึบๆวุ้นๆเนาะส่วนรสชาติก็ความมันไม่ค่อยสัมผัสนะคะแล้วก็มีกลิ่นอายของทะเลขึ้นจมูกนิดนึงเป็นกลิ่นทะเลนะคะใช่แต่บางคนอาจจะรู้สึกว่าคาวนะถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบกลิ่นนี้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะไม่เหมือนของเกรดญี่ปุ่นที่เป็นแบบหลักพันถ้าตัวนั้นอ่ะมันจะแบบ ไม่คาวเลยไม่มีกลิ่นเลยนะคะแต่ว่าอันเนี้ยสำหรับราคา150 บาทก็ถือว่าดีเลยนะสำหรับตัวราคาของเขานะคะโอเควันนี้เราปิดคลิปที่ตรงนี้เลยนะคะพุงจะแตกแล้วทุกคนวันนี้แบบตะลุยกินสะใจเกินคือแต่ละร้านให้เยอะมากคือร้านหมึกก็ให้เยอะแล้วไปร้านเล้งนี่ก็เยอะอีกไอ้ปากหม้ออ่ะคือปากหม้อนะตัวเนื้อเล้งปกติจะเจอแต่กระดูกแต่เมื่อกี้เนื้อแบบโอ้โห เยอะมาก แล้วก็กินกับพวกแบบกับของเขาอีกนะคะก็เลยไม่ไหวแล้วไหนจะน้ำอีกอะไรอีกค่ะวันนี้ก็ปิดคลิปเท่านี้นะคะวันนี้พาทุกคนมาตะลุยกินร้านเด็ดตลาดเลียบด่วนเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับวันนี้เราไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ